ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องทุกคนทุกท่าน ครับหมายน้ำผึ้งป่าครับ วันนี้ก็ออกเดินป่าคือเก่านะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ก็หยุดพักหนึ่งวัน ครับบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจ นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดอกนนทรีนะครับ ดอกนนทรีออกเต็มเลยครับเหลืองเต็มเลยไม่ว่า ตรงไหนมีต้นนนทรีนะครับจะออกดอกเหลืองเต็มเลย อาหารโปรดของผึ้งเลยครับเนี่ย ดอกนนทรีนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับหาอยู่หากินหาผึ้งหามิมขายนะครับวันนี้ก็จะออกเดินป่า ดูผึ้งคือเก่าครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะหมานหรือไม่หมานยังไง นะครับให้ดูดอกนนทรีดอกสวยงาม จะหมานหรือไม่หมานยังไงก็คอยรับชมดูครับวันนี้ครับก็จะเดินป่าไปเรื่อยๆนะครับหาดูผึ้งดูมิมไปเรื่อย โอเคครับ นี่ครับดอกนนทรี เหลืองเต็มต้นครับไม่ว่าต้นไหนครับตอนนี้ ออกแล้วนะครับ ผึ้งก็จะตอมตอนเช้าๆตอนสายๆอย่างนี้ก็อาจจะมีมามั่งนะครับแต่ก็ส่วนน้อยนะครับ เหลืองเต็มเลย ครับวันนี้ก็เดินป่ามาตั้งแต่เช้าก็ยังไม่เจอนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ผ่านมา ทางต้นผึ้งที่เคยเห็นไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ ก็มานั่งพิจารณาดูแล้วก็ จะลองขึ้นดูนะครับ มันก็อาจจะพอโหนเครือขึ้นได้นะครับ ผ่านมาพอดีครับผ่านมาดูว่ายังอยู่ไหมก็เลยยังอยู่ครับก็เลย ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะโหนเครือขึ้นนะครับไปดูรังกัน โอ้นะครับรังผึ้งนะครับ ภาพมันจะ ย้อนแสงหน่อยนึงครับ รังดำๆอยู่ในพุ่มนะครับ ก็ ต้นก็นี่ครับจะต้องโหนเครือ น้อยๆนะครับเห็นเครือน้อยๆข้างต้นนะครับ นี่ครับ เครือมานี่ครับ มานี่มานี่มานี่ครับมานี่ครับ ต้องขึ้นจากนี่เลยครับขึ้นไปแล้วก็ ไปหาต้น โหนเครือตอนนั้นขึ้นไปหากิ่ง คาดว่าน่าจะขึ้นได้นะครับมันก็จะมีกิ่งอยู่ หลัง จะลองดูครับขึ้นได้ก็จะขึ้นขึ้นไม่ได้ก็ถอยลงกลับคืน โอเค ครับในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงครับรังผึ้ง รังใหญ่เลยครับ ยังไม่เห็นน้ำหวานนะครับ ไม่เห็นน้ำหวานเลยว่าขนาดไหน เราจะปัดให้ดู ผมก็อยากคิด โอ้โห ครับรังถอดรอบแล้วครับ รังถอดรอบแล้ว โอ้โห รังใหญ่อยู่ครับ หวานก็ยังไม่เปิดนะครับรู้สึกว่าจะใหญ่อยู่เหมือนกันนะน้ำหวาน รู้สึกว่าน้ำหวานจะใหญ่อยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องให้ดู มุมนี้เป็นไงครับย้อนแสงไหม มันไม่มีที่ตั้งให้เลยครับแต่มัน ไปไม่ได้ครับ กิ่งมันน้อย โอ้โหน้ำหวานเป็นยังไงนะเนี่ย ยังไม่เห็น หัวใหญ่อยู่ เป็นฟอง หวานพอไหมเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ กบผมก็อีกแล้วไม่อยากอีกควันเลย กบก็ไม่อยากอีกควัน โอ้ย เครือหนานะครับ เครือหนามากเลยตรงนี้หนามด้วย แต่ง เดี๋ยวแป๊บนึงไม่งั้นมันจกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอีกมุมนึงนี่ครับ ขากล้องผมไม่ค่อยดีนะครับ หลวมๆมันอาจจะ ถ้าโดนเขย่าก็จะกล้องก็จะขมำนะครับ บางทีไม่ได้มองดูกล้องนะครับ อีกมีดดึงไม่ออก เครือ เห็นไหมน้อง นี่มันขนาดไอ้นี่อะ นี่น้ำหวาน เห็นไหมครับ หวาน ผมจะมองได้ด้านเดียวนะครับ ด้านฝั่งทางนู้นผมคงดูไม่ได้ โอ้โห เหยียบได้ นิดเดียวครับ เกสร เกสรแบบแน่นๆเลยนะนี่เนี่ย เกสรแบบแน่นๆเลยนะดอกนนทรีครับ โอ้โห โอ้โหด้านนู้นเป็นน้ำหวานครับ อย่าตกอย่าตกอย่าตกนะวางก่อน ปาไปโดนน้ำหวานด้านนึงครับ รูเกสรเต็มเลย อาจจะบังกล้องนะครับนะ โอ้โหโดนน้ำหวานแล้ว เกสรก็แย่ผลน้ำหวานนะครับนะ มีบ้างแหละ ไม่เป็นไร อุ้ยมีตกโอ้โห เรียบร้อยเลยงานนี่ มีตกครับจะเอาอะไรปาดน้ำหวานละงานนี่ เดี๋ยว เก็บเกสรก่อนครับเพราะว่ามันมีน้ำหวานผล เกสรผลน้ำหวานนะครับ โอเคเอาทุกคน ตกอีกแล้ว โอ้ เลย ด้านนี้ผมหันไปมองไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดเครือ อยู่เลยมีดตก โอ้โห ดึงถุงไม่ได้เลยครับ งานนี้ ปกติเคยเอาถุงรูดได้อันนี้เน่นครับ มีดจำเป็นนะครับ มีดจำเป็นนะครับ โอ้โหหักไม่ได้ โอ้โห โอ้ย โอ้โห จับบีก็บีไม่ได้งานนี้ ลืมไป กันไกลนี่ ไม่ใช่ปล่อยมือตกตุกอีก ด้านนู้นผมมองไม่เห็นนะครับมันปิด มั่วๆเลย เห็นไหม โอ้โห หนักเปี้ยครับ โอ้โห หนักเปี้ยครับ อุ้ยเครือก็เยอะ ติดเครือนะครับ ลืมลืดเชือก มีกิ่งหนึ่งที่ผมเหยียบเนี่ยมันตัวฮักครับกิ่งน้อย ตัวแรงต้องไปยันอยู่ กิ่งนี่มากเลย ยามก็อ้าไม่ได้ครับ อย่าพัน มีเกสรผลมั่งไม่เป็นไรครับ เกสร มีตกครับเรียบร้อยด้วยดีนะครับเนี่ยลืมนึกได้ว่ามีกรรไกรอยู่ใช้กรรไกรปาดเอา หัวน้ำใหญ่อยู่ครับ <coughs> ขออภัยครับนะครับรัง หัวน้ำอย่างใหญ่ โอเคครับไปลงต้นไม้เดี๋ยวไปดูผลงานด้านล่างครับ คอยแห้ง เรียบร้อยได้ดีนะครับ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ลงเกสรนะครับผลน้ำหวาน น้ำมั่วด้วย น้ำหวานกับก้อนบักใหญ่ครับ โอ้โห นักเปี้ยนะครับ ตอนถุง เสร็จแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยกระพายหลังเดินนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยกระพายหลังเดินต่อ ก็คงจะไวยนาครับนะครับนะ ไวยนาเดินกลับไปเรื่อยๆ เผื่อจะเจออีกครับคงจะเดินไปโตไม่ไหวนะครับเพราะว่า หนักเหลือเกินไหนถุงปุ๋ยก็จะเป็นเสบียงอาหารน้ำดื่ม อีกนะครับ ถุงนี่ก็หนักแล้วครับนะ อย่างต่ำๆก็5 โลขึ้นไปนะครับ สวยๆ จะไปใส่ถุงปุ๋ยนี่เดิน ไว้นาไปอีกทางหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่เดินกลับทางเก่าครับเดินกลับ บุกป่าบุกรกกลับอีกทางหนึ่งครับดูผึ่งไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอถ้าเจอก็จะขึ้นให้พี่น้องเลย รับชมอีกนะครับถ้าไม่เจอก็ไว้ว่ากันอีกทีหลังนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ใส่ถุงเดินต่อครับ ครับผมก็เดินมาเจออีกรังหนึ่งนะครับรังบักใหญ่เหมือนกันเลย นี่ครับอยู่ข้างหลังผมเลยครับนู้นครับเห็นไหมดำๆนี่นั่นนะ คงไม่ใช่ครับเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับ นู้นนะครับเป็นต้นใหญ่เลยนะครับต้นใหญ่เห็นบัง เครืออยู่ครับ เดี๋ยวผมซูมมาให้ นี่ครับหลัง ซูมมามากก็จะแตกนะครับเนี่ยซูมมาใกล้เลยนี่ครับเห็นไหมครับ รังผึ้งนะครับนั่น มีเครือพางๆอยู่นะครับ โอ้โห นะครับต้น นะครับถอยกล้อง ถอยไปนะครับโอ้ยแมงเข้าตา นะครับ รังใหญ่เลยแล้ว ครับริบลิ่วเลยนะครับ ต้นก็มีเครือขึ้นอยู่ครับ แต่คงไม่ปลอดภัยนะครับเครือเนี่ยจะต้องใช้ทอยสลับ ท่าขึ้นนะครับ ต้องใช้เรือครับ นี่ครับ แต่ผมคงปล่อยผ่านนะครับวันนี้คงปล่อยผ่านครับ รอทีมงานครับถ้าทีมงานมาจะพามาขึ้นนะครับนะ นี่ครับ ถ้าทีมงานมาจะพามาขึ้นครับทอยก็ น่าจะ30ขึ้นไปนะครับถ้าตี ขึ้นตลอดเลยก็อาจจะ30กว่าขึ้นไปนะครับ แต่โหนเครือด้วยตีสลับไปด้วยก็อาจจะไม่ถึงนะครับ รังใหญ่ครับต้นนี้อยู่ทุกปีนะครับต้นนี้ โอเคครับเดินต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็ ตะไคร้น้ำผึ้งขึ้นเขามาโอ้โหสุดยอดเลยครับ ปนั้นจะขึ้นสองรัง ครับจะขึ้นถึงสองรังคงเอามาไม่ไหวนะครับ นี่ก็นักเปี้ยเลยตะไคร้นักหนานักหนาเรื่อยเลยครับถุงปุ๋ย โอ้โห นักเปี้ยครับ กว่าจะขึ้นมานี่ยังไม่ได้ออกจากป่าพ้นเลยนะครับ ยังต้องไปยิกไก่นะครับ ลำบากครับการตีผึ้งในป่าคนเดียว ต้องเอาแค่แรงไหวนะครับนะ แรงไหวแล้วก็กลับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ต้องออกจากป่าแล้วตอนนี้ก็เวลาใกล้ค่ำแล้วนะครับบ่าย 3กว่าแล้ว ต้องรีบออกก่อนนะครับ ก็สุดท้ายก็ให้พี่น้องครับโชคดีครับมีความสุขครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับผมจากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ